โอป้าว่านะครับปัญหาของคนส่วนใหญ่เนี่ยไม่ใช่ไม่รู้ว่าจะทำอะไร แต่มันไม่มีกำลังใจจะทำมากกว่า คุณว่าจริงไหมครับ ที่หลายครั้งเนี่ยเราอยากจะขายเอาของมาขายนะครับ หรืออย่างเช่นเริ่มขายออนไลน์ ขายหมูปิ้ง ขายอาหาร หรือขายสิ่งที่เราถนัด เราอยากจะทำมันครับ แต่เราไม่มีกำลังใจจะทำมันครับ แต่นั่นแหละครับ นั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้เราจะต้องกลับมานั่งทบทวน และใช้เวลากับตัวเองเยอะๆนะครับว่าอะไรเป็นสิ่งที่หยุดยั้งเราอยู่ อะไรเป็นสิ่งที่หยุดไม่ให้เราลงมือทำและอะไรทำให้เราไม่ได้ไปต่อ นี่นะครับ การใช้คำถามที่ถูกต้องนะก็จะช่วยให้คุณเนี่ยได้ตระหนักรู้ได้รู้ปัญหาของตัวเอง ยกตัวอย่างนะครับ ตอนที่โอป้าเนี่ย ไม่มีกำลังใจจะทำอะไรนะครับทั้งที่เรามีความรู้ เรามีอุปกรณ์ เรามีงานทำเรามีทุกๆอย่างพร้อมในตอนนั้น เอ๊ะทำไมเรายังไม่ทำพบเลยครับว่าเราขาดการให้คุณค่ากับตัวเองครับ เรื่องนี้สำคัญมากๆในเรื่องของการให้คุณค่ากับตัวเอง เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่เรานะครับมองข้าม self-esteem หรือคุณค่าในตัวเองออกไปเนี่ย เรามักจะไปโฟกัสคนอื่นมากกว่าตัวเอง เช่นเพื่อน แฟนหรือคนอื่นๆนะครับทุกๆอย่าง เมื่อเราโฟกัสคนอื่นมากกว่าตัวเองแน่นอนครับ เราแทบไม่เห็นหัวตัวเอง เราจึงรู้สึกว่าเฮ้ย ฉันตัวเล็กตัวน้อย ฉันไม่มีค่า เรารู้สึกว่า เอ๊ะทำไปแล้วมันจะดีเหรอ กลายเป็นคนตัวเล็กตัวน้อยไปโดยไม่รู้ตัวครับ เพราะสิ่งที่คุณคิดซ้ำหมกมุ่นซ้ำ มันจะสร้างกลายเป็นนิสัยครับ และแน่นอนเมื่อคุณคิดถึงคุณค่าที่มัน รู้สึกแบบมีคุณค่าน้อย ซ้ำๆซ้ำๆฉันไม่มีคุณค่าฉันไม่ดีพอซ้ำๆคุณกำลังสร้างอะไรบางอย่างให้เกิดขึ้นกับตัวเองครับ และแน่นอนครับมันก็คือที่มาของคำว่าฉันไม่เห็นคุณค่าของตัวเอง และในวันนี้ทางออกของมันคืออะไรครับ คุณลองเขียนนะครับ อย่างตอนที่โอป้านะครับ รู้สึกว่าตันมากๆเลย ตอนที่รู้สึกว่าตัวเองไม่มีคุณค่า ถ้าเราจะบ่มความรู้สึกบางทีมันเข้าใจนะครับ ว่ามันแบบบ่มยากมากในเรื่องความรู้สึกแบบนี้ โอป้านะครับก็เลยเขียนใส่สมุดครับว่าฉันเคยเก่งอะไร ฉันเคยทำอะไรสำเร็จมาตั้งแต่สมัยตั้งแต่เด็กจนโตโหโอป้าเขียนได้เยอะมากครับ เช่นเคยประกวด All Star dtac ชนะ เป็น Best Manager อันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับ เคยแข่งกีฬานะครับแห่งชาติเนี่ย โอ้โห ได้เข้าที่3ถึงได้แบบได้อยู่ที่3อ่ะนะครับ ได้ที่3นะครับไปแข่งที่จังหวัดตรังนะครับ ตอนนั้นเด็กๆอยู่นะครับ เราก็เขียนออกมาเยอะแยะมากเลย เราทำอะไรได้เยอะ เราแข่งวาดรูปชนะตอนป.6 เห็นไหมครับ คุณมีความเก่ง แต่วันนี้มีคำพูดหนึ่งหลังจากคุณเขียนจบ คุณจะต้องพูดกับตัวเองครับ ฉันแค่หลงลืมไป แต่ตอนนี้ฉันยอมรับตัวเองจากภายใน ฉันกำลังจะไปต่อแล้ว ขอบคุณที่เก็บฉันไว้ให้ปลอดภัย ฉันกำลังจะไปต่อแล้ว แล้วป้าทำสิ่งนี้ครับ เพื่อได้ตระหนักรู้ คือบางทีเราคิดเองอะ ความคิดมันวนนะครับ มันไม่ยอมให้เราเจอคำตอบ เราก็เลยจำเป็นที่ต้องใช้การเขียนมาแฮกจิตเกี่ยวข้องนะครับ ที่แบบทำให้เราได้ตระหนักรู้มากขึ้น ซึ่งมันก็ทำให้โอป้าได้เห็นชัดครับ แล้วก็เริ่มรู้ว่าเฮ้ย สิ่งที่ฉันทำทุกวันนี้ไม่ว่าจะทำงานหรืออะไรก็แล้วแต่ กลับมาให้คุณค่าตัวเองก่อน ฉันทำเพื่อคุณค่าของตัวฉัน และตัวฉันมีคุณค่ามากๆ ยกตัวอย่าง ตอนที่โอป้าทำงานโอป้าก็มีคุณค่าต่อองค์กรถูกไหม ถ้าโอป้าไม่วางแผนให้กับลูกน้อง ไม่ run งานเนี่ยเขาก็ไม่ได้ค่าคอมมิชชั่นถูกไหมเขาก็ไม่สามารถที่จะไป run ยอดขายได้ เพราะว่าเราเนี่ยเป็นคนวางแผนกลยุทธ์ถูกไหมจริงๆเราอ่ะมีคุณค่าทุกๆที่นะครับที่เราไปไม่ว่าจะเป็นองค์กรบ้านเรากับแฟนเรากับเพื่อนเรา จริง ๆ แล้วความคิดวนมันทำให้เราคิดไปเอง และแน่นอนครับสิ่งที่คุณคิดในหัวเฮ้ยแค่เขียนออกมา คุณเฮ้ยฉันจะหายจากอาการนั้นได้เลยเหรอ มันยังไม่หายทันทีครับ แต่มันแค่ทำให้คุณรู้สาเหตุ จากนั้นเวลาที่เรารู้สาเหตุเนี่ย เราจะยินดีปลดปล่อยมันหรือเปล่า อันนี้เป็นเรื่องของอารมณ์ร่วมของเรา แต่ถ้ามันไม่หายภายในวันเดียว คุณต้องฝึกเขียนทุกๆวัน จนกว่าหลักฐานนี้จะทำให้คุณมั่นใจจากภายใน เวลาเขียนพยายามมี emotion หรือมีอารมณ์ร่วมกับมันนะครับ รู้สึกดี เฮ้ย ฉันเคยปีนเขาสำเร็จ ฉันเคยแข่งประกวดอันนี้สำเร็จ ฉันเคยทำสิ่งนี้สำเร็จ ให้คุณเริ่มมีอารมณ์ร่วม เขียนจนกว่าเราจะมีอารมณ์ร่วม แฮกจิตด้วยวิธีการแบบนี้จะเห็นผลที่สุดครับ เขียนจนกว่าเราจะเชื่อจนสุดจิตสุดใจว่ากูเก่งนะครับ ผมโอปป้าอิสาน Master Coach NLP ใครชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกด yes ใต้คอมเมนต์ด้วยครับ สวัสดีครับ